ติ่งข่าวสวัสดีครับหลังปีใหม่มา5วันนะครับประชาชนต้องเพิ่มความเข้มงวดในการดูแลตัวเองแล้วช่วยตัวเองพูดกันตรงไปตรงมานะเมื่อประชาชนช่วยตัวเองแล้วก็คาดหวังถึงรัฐบาลว่าจะทำอะไร ก็ดีจะออกมาตรการอะไรก็ดีกรุณาอ่านไลน์กลุ่มด้วยครับ
<laughs> กรุณาอ่านไลน์กลุ่มด้วย เพราะว่าเอาจริงๆแล้วก็มีการสื่อสารที่หลายคนงงมาก เดี๋ยวมีบ่อน
ครับ
เดี๋ยวไม่มีบ่อนอย่างเงี้ย
เพราะว่าถ้าการสื่อสารไม่ตรงเนี่ยนะฮะ ผู้ปฏิบัติงานบอกอย่างหนึ่งนะฮะผู้บริหารศบคบอกอีกอย่างหนึ่งคนที่งงคือชาวบ้านครับมันต้องมีความชัดเจนออกมาจากผู้บริหารแล้วระดับหัวหน้าปฏิบัติงานที่ได้รับการกระจายอำนาจไปเช่นผู้ว่าราชการต่างๆนายกบอกให้อำนาจแล้วนะฮะพวกนี้เป็นหัวหน้าที่ดูแลสถานการณ์ต่างๆพอให้อำนาจเข้าไปแล้วอย่าไปหักอำนาจเขาเลยครับให้ไปแล้วก็ต้องฟังเขาเลยครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไม่อ่านไลน์หรือเปล่า เดี๋ยว1 ทุ่มเดี๋ยว3 ทุ่ม
อันนี้คงจะเป็นเพราะว่าผู้ว่ากทมนะฮะผู้ว่ากทมเนี่ยเขาต้องการเข้มงวดกับการนั่งกินในร้านควรจะนั่งกินได้ไม่เกิน1 ทุ่มเพราะฉะนั้นเขาก็ประชุมมันใหญ่เลยกับกทมนะครับสาธารณสุขของกทมสำนักอนามัยต่างๆแล้วก็ออกมาว่าห้ามนั่งกินอาหารเกิน1 ทุ่มหลังจากนั้นต้องเทคเอาท์นะครับ ปรากฏว่าอะไรครับสมาคมภัตตาคารไทยทั่วไปเนี่ยเขาบอกว่ากทมออกกฎมาเงี้ยไม่รู้พฤติกรรมการกินอาหารของคนเท่ากับร้านอาหารทั้งหลายในกทมไม่ว่าจะเป็นในห้างข้างนอกนะครับ จะบริการอาหารได้แค่1มื้อเท่านั้นเองมื้อเที่ยงมื้อเย็นกว่าคนจะเลิกงานกว่าคนจะเข้าไปสั่งกินเนี่ยมัน6 โมงเย็นแล้วใช้เวลาปรุงให้สุกอีกครึ่งชั่วโมงและใครจะนั่งกินในเวลาครึ่งชั่วโมงเหรอหรือ10 นาทีมันไม่มีทางทันหรอกครับเพราะฉะนั้นเขาก็ทำเรื่องไปถึงท่านนายกท่านนายกรับทราบเรื่องฟังเหตุฟังผลแล้วนายกก็ดีมากนะครับก็ปรับให้ว่างั้น3 ทุ่มดีกว่าสุดท้ายกทมก็หน้าแตกเลยครับเพราะออกกฎไป1วันและนายกมาริบอำนาจคืน ออกกฎซ้ำไปอีกทีหนึ่งว่า3 ทุ่ม
ตกลงกทมมีบ่อนไหมพี่ติ่ง
กทมเนี่ยฮะพลเอกประวิตรบอกว่าไม่มีบ่อนครับพลเอกประวิตรบอกว่ามันผิดกฎหมายมีไม่ได้นะครับนี่พลเอกประวิตรพูดนะฮะแถลงข่าวใหญ่โตเลยนะข่าวบอกนะครับว่ามันไม่มีบ่อนหลังจากที่ผอ.ศูนย์โรคอุบัติใหม่บอกว่ามีผู้ติดเชื้อมาจากบ่อนการพนันในกรุงเทพพลเอกประวิตรก็บอกเลยว่าไม่มีฮะถ้ามีให้ผอ.นะมาแจ้งหน่อยว่ามันมีตรงไหนนะครับ รุ่งขึ้นครับหลังจากพลเอกประวิตรพูดไปนะฮะไลน์กลุ่มไม่ทำงานครับผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีออกมาแถลงว่าพบผู้ติดเชื้อใหม่2คนที่อำเภอท่ามะกาเดินทางมาจากบ่อนกรุงเทพมหานครครับเป็นไงครับไม่อ่านไลน์กันเลยครับสองคนนี้เรียบร้อย
คนก็เลยงงกันไปใหญ่ยังไม่ทันจะหายงง2เรื่องแรก
ครับ
ตกลงเดี๋ยวล็อกดาวน์เดี๋ยวไม่ล็อกดาวน์
โอ้อันนี้สนุกมากเลยนะครับหมอตีนะครับสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขเนี่ยเขาบอกว่าจะขอให้ศบค.ล็อกดาวน์5จังหวัด ระยองชลบุรีสมุทรสาครจันทบุรีและตราดนะฮะเขาก็บอกว่าศบค.เห็นด้วยแล้วนะครับหมอตีก็โพสต์ใหญ่โตเลยขอบคุณท่านนายกที่ให้ล็อกดาวน์5จังหวัด ขอโทษนะฮะหมอตีเป็นคนในท้องที่ระยองเป็นคนภาคตะวันออกเพราะนั้นเขาต้องเห็นอกเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าประชาชนผู้ประกอบการและประชาชนที่เลือกเข้ามาสิครับถ้าล็อกดาวน์เขาก็จะได้เยียวยาถ้าไม่ล็อกดาวน์ก็ไม่มีแผนการเยียวยาหมอตีเขาคิดถูกแล้วแต่ศบค.ประชุมเสร็จวันนี้ครับไม่ล็อกดาวน์5จังหวัดครับแต่ใช้คำว่าเป็นจังหวัดที่มาตรการควบคุมสูงสุดและเข้มงวดไม่ใช่ล็อกดาวน์
โอ้ยไม่ใช่ล็อกดาวน์ก็ไม่มีเยียวยา
ครับ ถูกต้องฮะส่วนประเทศที่เขาเยียวยานะผมยกประเทศที่เขาล็อกดาวน์ล่าสุดอีกประเทศนึงฮะอังกฤษเพิ่งประกาศล็อกดาวน์วันนี้เองครับรอบที่3เขาจะจ่ายให้นะครับ 85% ของค่าแรงนะครับอย่างน้อยเท่าเทียบเวลาที่เขาล็อกดาวน์รอบแรกเขาจ่ายไปแล้วนะครับรอบที่2เขาก็จ่ายไปแล้วเสร็จแล้วเขายังค้ำประกันวงเงินกู้ให้กับประชาชนด้วยนะครับอย่างน้อย 30,000 ปอนด์ครับถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณล้านกว่าบาทนะฮะส่วนญี่ปุ่นช่วงที่ล็อกดาวน์นะครับเขาก็ให้ประชาชนคนละ 100,000 เยนนะฮะให้ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยนะครับ2ล้านเยนและประชาชนทั่วไปสามารถกู้ได้ด้วยนะครับรัฐบาลค้ำประกันให้อย่างน้อย 200,000 เยนสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาและนอกจากนั้นเขายังพักชำระหนี้ให้3เดือนนะครับอเมริกาเนี่ยล็อกดาวน์2รอบก็ให้รอบละ600เหรียญแล้วก็มีมาตรการอื่นๆที่ช่วยผู้ประกอบการอีกเหมือนอังกฤษนะฮะนี่คือทั้งโลกนะครับแต่บ้านเราเนี่ยเมื่อยังไม่ใช้ล็อกดาวน์ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่นายกจะเยียวยาแต่คิดว่าคงเยียวยาแต่ไม่รู้ว่าจะด้วยวิธีไหนนะครับอย่างวันนี้ล่าสุดคุณธนาธรก็ออกมาพูดว่าให้เยียวยาทั่วหน้าคนละ 3,000 บาทอย่างน้อย3เดือนใช้งบประมาณ 400,000 ล้านอันนี้ไม่รู้ว่านายกท่านได้ยินหรือได้ฟังหรือเปล่านะ
กลับมาที่เรื่องของการสื่อสารประชาชนบอกว่าก็ไหนบอกให้ฟังการแถลงจากภาครัฐเท่านั้น แต่การสื่อสารแบบนี้ ที่เกิดขึ้นแก้ปัญหายังไงดีคะ
วิธีแก้ปัญหาการสื่อสารล้มเหลวคือขยันเข้าไปในกรุ๊ปไลน์กันหน่อยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับมันอัปเดตกรุ๊ปไลน์กันบ่อยๆด้วยนะครับมันจะได้ไม่ล้มเหลวในการสื่อสารครับ
ส่งไลน์หาเธอทุกวัน โอ้แม่แจ่มจันทร์ตอบไลน์ พี่หน่อย